สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์ บรรทองเกษตรพิทักษ์โลกครับมาพูดคุยกับชาวนาอีกหนึ่งท่านครับจะมาเล่าเรื่องราวดีๆให้กับพวกเราได้ฟังครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อย
ดิฉันชื่อพรจ้ะ อยู่บ้านบึงบัว หมู่หนึ่ง แต่ว่านาอยู่หมู่สิบเอ็ด
อืม
อ่าจ้ะ
นะครับ อำเภอ
อำเภอวชิรบารมี จังหวัดพิจิตร
อ่าโอเคนะครับเขตพิจิตรนะครับนาข้าวพี่บัวทำทั้งหมดกี่ไร่เลย
ทั้งหมด ทั้งหมดสามสิบไร่จ้ะ
สามสิบไร่
จ้ะ
อ่านะแล้วข้าวรอบนี้เราลงข้าวพันธุ์อะไรครับ
ข้าวหกหนึ่ง
หกหนึ่ง
จ้ะ
อ่าที่เราเห็นข้าวของเราตอนนี้เป็นไงครับความสมบูรณ์
ดีจ้ะ ดีดีกว่าทุกทุกปีที่เคยทำ
อืมดีกว่าทุกปีที่เคยทำด้วย
จ้ะ
อ่านะครับแล้วที่ถืออยู่นี้เอามาใช้ใช่ไหมเนี่ยเนี่ย
ใช้จ้ะ อันนี้ใช้ทุกรอบ
อืม
ตอนฉีดยา
อืม
ทุกรอบ
อืม
แต่อันนี้ใช้สองครั้ง
หมายถึงการทำนารอบนี้นะ
จ้ะ
เอามาใช้ตอนไหน
ใช้ตอนฉีดยาคุม แล้วก็ตอน
อ่า
หว่านปุ๋ยแล้วรอบแรกอ่ะ
อืม
ครั้งนึงแค่นั้นแหละสองรวมแล้วเป็นสองครั้ง
อ่ะ ก็คือพูดง่ายๆปกติเราใช้ โฟร์ทรี มาโดยตลอด
ใช่
รอบนี้เอาโฟร์ซอยมาใช้ร่วมสองครั้ง
ใช่ใช่
อ่ะมันแตกต่างยังไง
ก็เขียวทน รากดี รู้สึกว่าข้าวต้านทานดี
อืมนะครับ
ต้านทานโรคดี
อ่า เรารู้ใช่ไหมว่าตัวนี้คือตัวช่วยเรื่องอะไร
ตัวช่วยเรื่อง ระบบดิน
อ่านะครับระบบดิน
อ่า ระบบดิน
นะครับก็เลยเอามาลองใช้นะครับเพราะว่าเราก็อยากปรับปรุงดินบำรุงดินปรับสภาพดินเราด้วย
ใช่จ้ะ ใช่ ใช่จ้ะ
นะนะครับใช้คู่กันแบบนี้ดีไหมผลลัพธ์ข้าวของเรา
ดีมองดูในสภาพก็ดีกับทุกคราวที่เคยทำนะ
อืมนะครับอ่านะครับแล้วทั้งหมดสามสิบไร่ของเราเนี่ยนะครับพอเราใช้ โฟร์ทรี แล้วก็เอาโฟร์ซอยมาใช้ร่วมด้วยเนี่ยต้นทุนนะครับปุ๋ยยาของเราตอนนี้เป็นไงบ้าง
ก็รู้สึกว่าจะ ใส่ปุ๋ยประหยัดปุ๋ยไปนั่นแหละ เพราะว่ามันเขียวไม่ต้องคอยเติมปุ๋ย
อืมลดไปเยอะไหมปุ๋ย
ก็ รู้สึกว่าก็เยอะนะอ่า
อืม นะครับ
เยอะกว่าปกติ
อืมก็ถือว่าเราได้ลดต้นทุนเนาะ
ใช่
อ่าแล้วก็ใช้สารเสริมประสิทธิภาพพืชแล้วก็สารเสริมประสิทธิภาพดินเข้ามาช่วย นะครับแล้วมีคนมาเห็นต้นข้าวเราเป็นไงบ้างครับ
ก็ ก็ก็ยังว่าทำสู้เขาไม่ได้เลยนะเนี่ยของเขาเขียวตลอดเลย
อ่าหมายถึงมาชมเรา
ใช่
โอเค
บอกโอ้ยสู้เขาไม่ได้เลยเนี่ยบ้านเนี้ยเขาเขียวตลอดเลย
อ่าแบบนี้จะใช้ต่อไปไหมฮะ
ก็ใช้อยู่นะเมื่อปีที่แล้วมะนาวปีที่ก็ใช้อยู่
อ่า
ใช้อันเนี้ย แต่ตัวนี้เพิ่งเริ่ม
อ่า โอเค
เพิ่งเริ่มมาใช้อ่ะ
อ่านะครับก็แสดงว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้ โฟร์ทรี ของเรานะครับอ่าขอบคุณมากครับแชร์ประสบการณ์เรื่องราวดีๆในส่วนของแปลงนาข้าวที่เราเห็นนะครับก็อีกสักระยะหนึ่งก็เราจะได้เห็นรวงแล้ว
จ้า จ้า จ้า
นะครับแน่นอนว่าน่าจะสมบูรณ์และผลผลิตก็น่าจะดีด้วยนะครับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับพี่พรมากนะครับผมณัฐพงษ์
จ้า จ้า
บรรทองเกษตรพิทักษ์โลกลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ